สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอวนคณิตศาสตร์ เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ หนึ่ง ปี สองพันหกสิบสี่ นะครับ โดยวันนี้จะมาเฉลยข้อที่ ยี่สิบแปด กันครับ โจทย์ให้หาคู่อันดับ x y ของจำนวนเต็มบวกทั้งหมด ที่สอดคล้องกับระบบสมการนี้ โดยที่ square root x ทั้งหมดกำลัง x บวก y มีค่าเท่ากับ y กำลัง สิบสอง ครับ และ square root y ทั้งหมดกำลัง x บวก y มีค่าเท่ากับ x กำลัง สาม นะครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันนะครับ เวลาที่โจทย์กำหนดให้แบบนี้นะครับ พยายามจัดรูปของตัวแปรให้มาไว้ด้วยกันนะครับ แล้วก็จับออกมาเท่ากันเนาะ เป็นเป็นหลักการในการแก้ระบบสมการง่ายๆนะครับ ผมจะตั้งชื่อสมการนี้เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ และตั้งชื่อสมการอันนี้เป็นสมการที่สองครับ สำหรับสมการที่หนึ่งนะครับ เขียนให้อยู่ในรูปใหม่ออกมาก็จะกลายเป็นเอ่อ x กำลัง x บวก y หารด้วยสองครับ มีค่าเท่ากับ y กำลัง สิบสอง นะครับ ส่วนสมการที่สอง สามารถเขียนจัดรูปใหม่มาได้เป็น x กำลัง สาม เท่ากับ y กำลัง x บวก y แล้วก็ หารด้วยสองนะครับ อ่ะก็คือจากการที่ square root x มันเขียนให้อยู่ในรูป x กำลังหนึ่งส่วนสองได้นะครับ จึงกลายเป็น x กำลังหนึ่งส่วนสองเนี่ยกระจาย x บวก y เข้าไปในนี้ในวงเล็บก็จะกลายเป็น x กำลัง x บวก y หารด้วยสองแบบนี้นั่นเองนะครับ ทำนองโดยการ square root y ทั้งหมดกำลัง x บวก y เนี่ยตรงนี้มันจะกลายเป็น y กำลังหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็กระจาย x บวก y เข้าไปในวงเล็บก็จะกลายเป็น y กำลัง x บวก y หารด้วยสองนั่นเองนะครับ คราวนี้เอ่อ goal คือผมจะพยายามจัดรูปเพื่อให้กลายเป็นตรงนี้กลายเป็น x เท่ากับ y กำลังกำลังอะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้กลายเป็น x เท่ากับ y กำลังกำลังอะไรสักอย่าง จากนั้นผมจะจับสมการสองอันนี้เท่ากัน แล้วก็จับไอตัวเลขชี้กำลังเนี่ยมาเท่ากันนะครับ เพื่อจะได้ใช้เอ่อ goal คือพอจับเท่ากันปุ๊บจะได้ว่าไอเลขชี้กำลังเนี่ยเออมันมันเท่ากันนั่นเองนะครับเนาะ อ่ะ ทีนี้ดังนั้นด้วยความที่โกต้องการคิดแบบนี้ ผมก็เลยเออจัดรูปโดยการที่จะย้ายตัวนี้ไปฝั่งนี้นะครับ โดยการที่ผมจะยกกำลังสองหารด้วย x บวก y ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ที่ยกกำลังเพิ่มเข้าไป ยกกำลังสอง หารด้วย x บวก y นะครับ จากตรงนี้เราจึงได้เป็น x มีค่าเท่ากับ y ยกกำลังยี่สิบสี่ หารด้วย x บวก y นะครับ ทำนองเดียวกันครับตัวล่างตัวล่างผมทำเหมือนกันเลยนะครับผมยกกำลังหนึ่งส่วนสามทั้งสองข้างของสมการครับ จะกลายเป็น x มีค่าเท่ากับ y ยกกำลัง x บวก y หารด้วยหกนะครับ จากนั้นผมก็จะจับตัวนี้มาเท่ากันนะครับ จึงกลายเป็น เพราะฉะนั้น y กำลังยี่สิบสี่หารด้วย x บวก y จะมีค่าเท่ากับ y กำลัง x บวก y หารด้วยหกครับ จากกรณีตรงนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถแยกย่อยได้สองอย่างนะครับ นั่นก็คือหนึ่ง y มีค่าเป็นหนึ่งนะครับ โดยที่เราไม่สนใจว่าไอ้ตัวเลขชี้กำลังเนี่ย ไอ้เลขเลขยกกำลังเนี่ยเป็นอะไรครับ y เมื่อ y มีค่าเท่ากับหนึ่ง ไม่ว่าเลขชี้กำลังเป็นอะไรก็คือเป็นหนึ่งแน่ๆนะครับ ดังนั้นกรณีที่ y เป็นหนึ่งได้อันหนึ่งแน่ๆนะครับ นี่ y เท่ากับหนึ่ง และกรณีที่สองครับ กรณีที่เลขชี้กำลังเท่ากันนะครับ นั่นก็คือตัวยี่สิบสี่หารด้วย x บวก y เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ x บวก y หารด้วยหกนะครับอ่ะผมจะมาคิดกรณีแรกก่อนนะครับ ตัวกรณีแรกแรกนี้นะครับ เมื่อ y เท่ากับหนึ่งผมนำ y เท่ากับหนึ่งไปแทนค่าในสมการที่หนึ่งตั้งต้นตรงนี้นะครับ หรือจะแทนตรงนี้ก็ได้นะครับแทนตรงนี้ สมมติแทนในตรงนี้นะครับ ที่จัดรูปมาเรียบร้อยแล้วครับ จะกลายเป็น x เนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งยกกำลังยี่สิบสี่หารด้วย x บวก y นะครับ ก็คือ x บวกหนึ่งนั่นเองนะครับอ่ะด้วยความที่โจทย์มันกำหนดว่า x และ y เป็นจำนวนเต็มบวกเนี่ย คือ x ก็คือตอบว่าได้เท่ากับหนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้น x จะมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ กรณีที่หนึ่งก็จะกลายเป็นคู่อันดับ x y ที่เป็นไปได้เนี่ยก็จะเป็น x y มีค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่ง ตัวหนึ่งไอ้คู่หนึ่งแน่ๆนะครับ แต่ความจริงแล้วสมมติว่าเราไปดูที่สมการตั้งต้นนะสมมตินะครับ ถ้าโจทย์ไม่ได้บอกว่าเออ x y เป็นจำนวนเต็มบวกเนาะเออก็จะกลายเป็นเมื่อ y เป็นหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็น x กำลัง x บวก y หารด้วยสองเนี่ยมีค่าเป็นหนึ่งนะครับ จะกลายเป็น x กำลัง x บวกหนึ่งหารด้วยสองมีค่าเป็นหนึ่งทีนี้มันก็จะกลายเป็นว่าตัว x บวกหนึ่งหารด้วยสองเนี่ยถ้ามันกลายเป็นกำลังศูนย์มันก็เป็นหนึ่งได้เหมือนกันนะครับเออจึงดังนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะกลายเป็น x เป็นลบหนึ่งได้นะครับ x เป็นลบหนึ่งบวกหนึ่งหารด้วยสองแต่พอเมื่อเช็คกรณีดีๆแล้วเราก็ต้องมองย้อนกลับไปด้วยว่าด้วยความที่ square root x อะครับในแง่ของเออระบบจำนวนจริงของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเออหรือหรือด้วยความที่มันอยู่ใน square root โดยนิยามเราไม่เราไม่ได้นิยามในระบบจำนวนจริงเนาะแล้วก็ไม่ควรเอา x มาเป็นลบหนึ่งนะครับ ดังนั้นเออไม่ว่าจะเช็คคิดยังไงก็ตาม x ก็เป็นลบหนึ่งไม่ได้แน่ๆนะครับ อ่ะ กรณีที่หนึ่งจบไปแล้วนะครับ ต่อมาคือกรณีที่สองนะครับ ผมย้ายข้าง x บวก y ขึ้นไปคูณนะครับ ย้ายข้างหกขึ้นไปคูณฝั่งนี้ครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่ง สี่ สี่ มีค่าเท่า x บวก y ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ซึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ เนี่ยมันคือเป็น สิบสองกำลังสองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น x บวก y มีค่าเท่ากับ เป็น สิบสอง หรือลบสิบสองนะครับ แต่เนื่องจากว่า x บวก x และ y เนี่ยเป็นจำนวน เต็มบวกทั้งคู่ครับ ดังนั้นลบสิบสองเป็นไปไม่ได้แน่ๆครับ เพราะฉะนั้น x บวก y เนี่ยเป็น สิบสอง นะครับ เมื่อ x บวก y เป็น สิบสอง ครับ ผมนำนำข้อมูลนี้ไปแทนค่าในนี้นะครับ จะกลายเป็น x เท่ากับ y ยกกำลัง สิบสองหารหก ก็คือ x เท่ากับ y กำลังสองนั่นเองครับ อ่ะนำไปแทนค่าในสองนะครับ จะกลายเป็นว่า x มีค่าเท่ากับ y กำลัง สิบสอง หารด้วยหก ก็คือ อ๋อขออภัยครับ หารด้วยหกนะ ก็คือเท่ากับ y กำลังสองนั่นเองครับ ซึ่งเอ่อสมมติผมให้สมการนี้เป็นสมการที่สามนะครับ ผมนำอันนี้ไปแทนในสมการที่สามนะครับ จะกลายเป็นว่า x เท่ากับ y กำลังสองเนาะ จะกลายเป็น y กำลังสอง บวก y มีค่าเท่า สิบสอง ครับ อ่ะ จัดรูปนะครับ y กำลังสองบวก y ลบสิบสอง เท่ากับศูนย์ แยกตัวประกอบของสมการออกมาครับ จะกลายเป็น y ลบสาม คูณกับ y บวกสี่ เท่ากับศูนย์ครับ ดังนั้น y เท่ากับสามเนาะ เพราะว่า y เป็นติดลบไม่ได้นะครับ y เป็นติดลบ ถ้าลบสี่ไม่ได้เนาะ เมื่อ y เท่ากับสาม จะได้ จะได้ x เท่ากับ y กำลังสอง ก็จะกลายเป็น สามกำลังสอง เท่ากับเก้านั่นเองนะครับ ดังนั้นอีกคู่อันดับหนึ่งก็จะกลายเป็น x y มีค่าเท่ากับ เก้า สาม นะครับ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ x y จำนวนเต็ม บวก x y ทั้งหมดที่สอดคล้องกับระบบสมการนี้ ก็จะได้สองคู่อันดับนี้นั่นเองนะครับ ก็คือเป็น หนึ่ง หนึ่ง ครับ และ เก้า สาม นั่นเองครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ข้อนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ